โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยทำการแก้ไขแบบพุ่งเป้าในห้ามิติสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐโดยมุ่งเน้นคนจนเป้าหมายซึ่งจากการสำรวจมีครัวเรือนเป้าหมายในระบบล็อกบุ๊กจำนวน หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือนจังหวัดฉะเชิงเทราได้ขับเคลื่อนการดำเนินการขจัดปัญหาความยากจนแก่ครัวเรือนเป้าหมายทั้งห้ามิติโดยได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนหาทางออกช่วยเหลือซึ่งมีเมนูแก้จนที่เป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาให้แก่ครัวเรือนได้อย่างตรงจุด
โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยฉะเชิงเทรานะครับ ทางสภาพัฒน์ก็ให้เป้าหมายเรามาแล้วนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน แต่เมื่อเรามีทีมลงไปเอ็กซเรย์ทั้งหมดก็มาเพิ่มมา สองร้อย กว่าครัวเรือน สุดท้ายก็เหลือ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ครัวเรือน เราก็ไปเคาะประตูบ้านเพื่อหาข้อมูลว่าครัวเรือนที่ยากจนเหล่านี้มีปัญหา ห้า มิติด้านใดบ้าง คนฉะเชิงเทราก็ยังมีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการศึกษาคือพื้นฐานในการดำรงชีวิต เราก็ลงไประดมกันทำอย่างไรให้เขาเข้าถึงการศึกษาภาคบังคับ ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการเข้าถึงภาครัฐยังมีอีกในฉะเชิงเทราครัวเรือนนั้นยากจน หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถออกจากบ้านได้ พอเราค้นพบเนี่ยเราก็ให้ทีมพี่เลี้ยงลงไปบริการถึงครัวเรือนเลย
เนื่องจากว่าปัญหาที่ทางส่วนกลางแจ้งเรามาคือปัญหาเรื่องการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะให้การช่วยเหลือเขาได้ก็ต้องเป็นนะครับเรื่องของการศึกษา
แต่เรื่องการศึกษานี่ก็เดี๋ยวลูกชายอีกคนหนึ่งที่ที่ยังไม่จบมปลายเราก็จะเข้ามามาดูแลให้ด้วย เคสทางนี้มีกี่คน ยังไม่มีเลยใช่ไหม อ๋อได้หลาน
เมื่ออำเภอบางปะกงนะครับได้รับข้อมูลเป้าหมายผู้ที่ตกเกณฑ์ในพื้นที่แล้วทีมงานของอำเภอก็ได้มีการประชุมหาวิธีการช่วยเหลือโดยการใช้หลักสี่ทอเพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นตรงกับเป้าหมายของแต่ละรายแล้วก็เกิดความอยู่รอดพอเพียงยั่งยืนครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ทางด้านการศึกษาซึ่งเป็นครัวเรือนของนางแสงอรุณเจริญสุขเพราะว่าเขามีปัญหาด้านสุขภาพทีมพี่เลี้ยงก็ได้ออกไปดำเนินการพบปะเยี่ยมเยียนแล้วก็ช่วยเหลืออยู่เป็นระยะระยะครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จะต้องได้รับการช่วยเหลือให้พ้นเกณฑ์ที่ตกอย่างน้อยก็คือต้องให้ครัวเรือนนั้นนั้นอยู่รอดถ้าเหนือกว่าก็คือพอเพียงและเกิดความยั่งยืน
ครอบครัวนี้จากการสำรวจก็จะมีปัญหาในเรื่องการศึกษา ซึ่งกศนเองเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลและก็ช่วยเหลือในด้านการศึกษาให้กับครอบครัวนี้นะครับ ผู้ปกครองเองทั้งคุณพ่อเองเนี่ยก็จบป สี่ คุณแม่เองเนี่ยยังอ่านไม่ออกทางครูกศนเองเนี่ยก็จะเข้ามารับผิดชอบในเรื่องของการส่งเสริมให้คุณแม่อ่านออกเขียนได้ก่อนนะครับ แล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยอาจจะต่อยอดในเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ก็คือประถมมต้นมปลายนะครับสำหรับลูกชายที่พิการทางด้านร่างกายนะฮะและก็สมองเองเนี่ยจากการประเมินแล้วเนี่ยเราคงต้องมาดูแลในเรื่องของการศึกษานอกระบบในด้านของทักษะชีวิตในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อให้ครอบครัวจะได้เบาแรงในเรื่องการดูแลในด้านนี้นะครับสำหรับในเรื่องอาชีพที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราคงจะต้องมาส่งเสริมทางด้านผู้ปกครองก่อนนะครับ ส่วนของนักศึกษาเองเนี่ยช่วงต่อไปนี่เราคงจะต้องฝึกใช้มือในการร้อยลูกปัดร้อยอะไรได้เนี่ยเราคงจะต่อยอดในด้านอื่น คงต้องใช้ระยะเวลานะครับ อาจจะมีวางแผนประเมินเป็นเดือนๆไปนะครับ เพื่อเพื่อจะได้ดูว่าเราสามารถต่อยอดทางด้านไหนได้อีกนะครับ
คือทางอบตเราก็ได้ออกสำรวจก็ทราบว่าคุณยายเขาเนี่ยคือบ้านเลขที่ไม่มีแต่บ้านอยู่ตรงหมู่เจ็ดแต่บ้านเดิมอยู่หมู่สิบสองเราก็ทำการประสานงานไปทางอำเภอขอบ้านเลขที่เพื่อที่จะให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความยากจนคนชราเพื่อจะช่วยเหลือคุณยายเขาเพื่อจะให้ได้เข้าข้อระเบียบของทางพม.จังหวัดนะครับอบต.ผู้นำชุมชนก็มีผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านก็คือหมู่สิบสองหมู่เจ็ดเจ้าของพื้นที่นี้ร่วมกันพาคุณยายไปทำทำบัตรแล้วก็ประสานกับทางอำเภอครับทางอำเภอก็ให้ความสะดวกรวดเร็วครับ
ทางคุณยายได้บ้านเลขที่แล้วเนี่ยครับคุณยายก็ฝากขอบคุณทางหน่วยงานราชการที่คอยช่วยเหลือเขาได้มีบ้านเลขที่ เพื่อเขาต้องการคือหนึ่งใช้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรผู้สูงอายุ บัตรผู้ยากไร้เพื่อให้ได้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการครับ
เป้าหมายก็คือครัวเรือนที่ยากจนต้องได้รับการช่วยเหลือจนพึ่งตนเองได้ก็คืออยู่รอดพอเพียงยั่งยืนเนี่ยภายใน สามสิบ กันยาหกห้า เรามีโครงสร้างศูนย์จังหวัด ศูนย์อำเภอ ศูนย์เทศบาลเมือง ทีมปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยงเนี่ยเราแบ่งงานกันชัดเจนว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในมิติ ห้า มิตินั้นต้องเร่งไปดำเนินการช่วยเหลือ ถ้าระดับอำเภอช่วยไม่ไหวหรือเกินอำนาจหน้าที่ก็รีบส่งต่อมายังระดับจังหวัดก็เพื่อจะลงไปช่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานั้นก็เป็นไปตามไทม์ไลน์และคิดว่านะครับ เราคงจะเสร็จก่อน สามสิบ กันยา เป้าหมายของเราคือให้ครัวเรือนทั้งหมดที่เราค้นพบ อยู่รอดพอเพียงยั่งยืนทันเวลาครับ